ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงาน biker ของบ้านฉางไบค์วีควันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ
ไบวิกนะครับ
เอาเลยครับ
บ้านฉางไบวิก
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
พี่หน่อยบุรพาเป็นไงพี่วันนี้เป็นไงพี่เหนื่อยไหม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Djzigzag Pattaya วันนี้เรามาอยู่ที่ ระยองตอนนี้เรากำลังจะไปหาดพลา พอพาลอลิงสระอาหาดพลา เพราะว่าวันนี้เราจะมา ที่งานบ้านฉางไบค์วีคครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหาดแล้วนะครับ เดี๋ยววันวันนี้วันนี้เรา ทีมงานบูรพาก็ มีการตั้งบูธจำหน่าย เสื้อ แล้วก็พวกเข็มกลัดพวกของที่ระลึกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะมีอาหารนิดๆหน่อยๆยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดพลาเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับตอนคิดว่าน่ะข้างหน้าเป็นเป็นไฟแวบๆคิดว่าน่าจะใช่สถานที่จัดงานนะครับ นี่ ยินดีต้อนรับเทศบาลตำบล ตำบลพลา นี่นี่กลุ่มไบเกอร์ ก็ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดูใน ใน Facebook ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปส่วนคนที่ดูใน TikTok ถ้าอยากดูคลิปเต็มก็ ข้างหน้าข้างหน้าโปรไฟล์มันจะมีรูปสัญลักษณ์ของ YouTube อยู่ ก็กดเข้าไปในนั้นได้เลยแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วนข้างในจะเป็นยังไงนี่ตอนนี้เรามาถึงคิดว่าน่าจะเป็นหน้างานนะ บ้านฉางไบค์วีคอยู่ตรงไหนครับ นั่นไงนั่นไงจัดบูธจัดบูธกันเต็มเลยคิดว่าน่าจะใช่ ตอนนี้เราได้เข้าพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วทีมงานบูรพาเราก็ มากัน เยอะพอสมควรนะครับผม งานบ้านฉางไบวีค
ท่านด้วยนะคะแล้วก็ ขอบคุณพี่น้อง biker ทุกคนนะคะที่
โอ้โหพี่น้องเพียบ
เคารพกติกานะคะเคารพสถานที่เคารพกติกานะคะ
มอเตอร์ไซค์เพียบบูธขายของเพียบ
แล้วก็เคารพกฎจราจรดูแลบนท้องถนน
สุดยอดฮะ
ร่วมกันนะคะ สวัสดีครับพี่น้องชาว biker ทุกท่านครับผม
อันนี้เป็นบูธบูรพาครับผมบูธบูรพา ขายเสื้อ พี่หน่อยพี่หน่อยบุรพาพี่หน่อยบุรพาเป็นไงพี่วันนี้เป็นไงพี่เหนื่อยไหม มาแล้วพี่หน่อยพี่หน่อยบุรพา บุรพาบุรพาบุรพา สวัสดีสวัสดีพี่น้อยด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มามากันมากัน กำลังซ้อมใหม่ ฮัลโหลเตะให้เตะให้เย้ อันนี้ก็เป็นบูธบุรพานะครับผมอันนี้พ่อต้อพ่อต้อบุรพามาแล้วพ่อต้อบุรพามาแล้ว สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ไข่เจียวไข่ไข่เจียวเป็นไงบ้างไข่เจียวเป็นไงบ้าง
เจียวขายดี
ขายดีมาก
ใจดี
โอ้จะหมดแล้ว
ใจดี
Hello, my friend. Hello. ฮัลโหล อ่าแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับค่ำคืนแรกของงานบ้านฉางไบวิก ตอนนี้ทุกอย่างก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็น เป็นบูธ ของบูรพา สำหรับค่ำคืนนี้เราจะต้องนอนเฝ้าของ วันนี้น้องนุ่นบอกว่าเป็นการกางเต็นท์ที่ สบายที่สุดสะดวกที่สุดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดู นี่น้องนุ่นบอกว่าเป็นการกางเต็นท์ที่แบบว่า <laughs> เป็นยังไงบ้าง
สบาย
สบายมากนะ
เอาเร็วจะกินแล้ว
เอากินดิ
ละลายหมดละ
อืมแซลมอนดองซัดซะเองครับผม เนี่ยฮะอันนี้คือเต็นท์ที่นอนของเราในค่ำคืนนี้ โอเคเดี๋ยว เรายังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน สำหรับวันนี้ก็ ก็สนุกครับผมถือว่าคึกคืนมากๆสำหรับงาน บ้านฉางไบวิกครั้งแรกมีคนเข้ามาร่วมงานกันหลายกลุ่มก็งานเขาก็จัดได้แบบ ยิ่งใหญ่ถ้าเดินรอบงานก็ ก็มีเหนื่อยอ่ะอืม นะ บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเช้าของวันที่ห้าแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืน หลังจากที่เมื่อคืนเราก็นอนอยู่ที่ หาดพลา จังหวัดระยอง อยู่ที่งานบ้านฉางไบวิก
แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ เสร็จสิ้นงานไปที่เรียบร้อยวันนี้เป็นวันที่วันอาทิตย์ที่ห้า เวลาตีสองตรง <laughs> ก็จริงๆแล้วงานเขาเลิกตามกำหนดเวลาที่ที่กฎหมายกำหนดแล้วครับแต่ว่า พวกเราเป็นทีมงานก็คอยเก็บของเก็บของกว่าจะได้กลับกว่าจะได้ออกจากพื้นที่มาก็ประมาณตีตีสอง นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในงาน บ้านฉางไบวีค นะครับผมครั้งที่หนึ่งส่วนเดี๋ยวงานต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะจะมีเราจะมีที่จันทบุรี นะครับผมจันทบุรีแล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มา มาฝากยังไงก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาเรา เราจะ ไป ตามงาน biker หรือว่าไปแข่งรถหรือว่าอะไรกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับผมหรือว่าบางทีก็ ไม่ใช่ไม่อาจจะไม่จำเป็นแค่จะมีเรื่องรถบางทีก็อาจจะมี moment แบบว่า สนุกสนานเห็นอะไรแบบคือพวกผมเป็นคนแบบทำคลิปแบบว่า นึกอยากถ่ายแล้วก็ถ่ายอ่ะเออ <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้ผมอยู่ที่ระยองอยู่เพิ่งจะออกจากพื้นที่ เออเดี๋ยวต้องใช้เวลาขับรถกว่าจะถึงพัทยานะครับผมยังไงก็ ขอบคุณมากครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ น้องนุ่นน้องนุ่นบ๊ายบายน้องนุ่นบ๊ายบาย